เวลาเล่นเกมถ้ามันสนุกแน่นอน เราก็หวังให้มีภาคต่อไปเรื่อยๆ คนที่ทำเกมก็คงอยากทำภาคต่อออกมาเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับเกมที่มีเนื้อเรื่อง การที่จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อ มันต้องมีการวางพล็อตวางปมที่ไหนสักแห่ง ต้องหาอะไรมาขยาย แล้วพอยิ่งขยายยิ่งสร้างก็ยิ่งยาวยิ่งออกทะเล ออกทะเลไปไกลยิ่งกว่าลูฟี่ตามหาวันพีซอีกซึ่งพอเป็นแบบนั้นสุดท้ายก็อาจจะจบแบบเหงาเหงาซึมๆ หรือจบแบบงงๆ กลายเป็นภาคต่อตอกฝาโลงไป คนเล่นก็คงรู้สึกเหมือนอ่านนิยายที่เขียนไม่จบ ถ้าโชคดีหน่อยมีภาคต่อออกมา ตัวเกมก็มักจะเพิ่มปมใหม่เข้ามาให้งงเข้าไปมากกว่าเดิม แต่วันนี้ครับ วันนี้ผม mheegamer จะพาทุกคนมารู้จักกับเกม ที่จบในตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ คลายปมคลายปัญหาในใจ ไม่กลายเป็นเกมตอกฝาโลงแบบหลาย ๆ เกม มาดูกันครับ ว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมแรกผมขอพูดถึง Assassin's Creed ภาคที่ 3 ซีรีส์ Assassin's Creed เป็นเกมแนว Action Adventure Open World เรื่องราวการผจญภัยและการต่อสู้กันผ่านยุคจริงในประวัติศาสตร์ ของภาคีอัศวินเทมพลา และภาคีมือสังหาร เปิดมาด้วย Assassin's Creed หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าว เกมมันยังไม่จบ แถมยังออกภาคต่อมาเรื่อยๆ นับได้เหรอ ผมว่านับได้ครับ เพราะว่าเรื่องราวของมันในภาค 3 เนี่ย จบค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ เรื่องราวตั้งแต่ภาคแรกถึงภาค 3 มันเล่าเรื่องของอัลแจ คอนเนอร์ เดสมอน และขวัญใจมหาชนของ 5 ภาคแรก เอซิโอ คือใน 5 ภาคแรกเนี่ย มีเรื่องราวน่าสนใจ จุดเริ่มต้นที่น่าติดตาม หรือแม้แต่ไตรภาคของ เอซิโอ ที่มีตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบ รวมถึงบทสรุปของมัน ที่ถึงจะจบแบบปลายเปิด แต่มันก็ไม่ได้ค้างคาอะไร อีกเกมคือ Batman Arkham Knight เกมภาคที่ 4 ของซีรีส์ Batman Arkham ซึ่งถ้าเกิดไม่นับปัญหาที่เกิดขึ้นกับการ port ลง PC ของมัน มันเป็นเกม Batman ที่ดีมากๆ โดยตัวเกมเป็นเกมแนว Action Adventure Open World ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็น batman ออกจัดการเหล่าร้าย และความวุ่นวายทั้งหมดที่สแกร์โครตัวร้ายที่หลายๆ คนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากซีรีส์ batman และ Arkham Knight ตัวร้ายใหม่ original ของเกมนี้ ที่มันสร้างความวุ่นวายให้กับเมือง ไม่ใช่แค่นั้นครับ ในเกมไม่ได้มีตัวร้ายแค่ 2 ตัว มันมีตัวร้ายหลักจากซีรีส์ batman ยกโขยงกันมาเต็มไปหมด เรียกว่ามีตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะแยะมากมายครับ เรื่องราวของเกมมันก็น่าติดตาม มี moment ให้ว้าวเยอะมากๆ เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ย มันเปรียบเสมือนการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ batman เพื่อกอตแทมยังไงอย่างนั้นเลย เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยเล่น ห้ามพลาดครับ อีกเกมที่ปิดฉากได้อย่างสวยงาม คือ Uncharted ภาคที่ 4 Uncharted เนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องราวการผจญภัยของยอดโจรเนธานเดรก ที่ในภาคนี้เนี่ยเรื่องราวคือเขาเลิกปล้นสุสานแล้วครับ กลับมาทำงานสุจริต แต่ก็ไม่วายต้องมีเรื่องให้วนเข้าไปลุยป่าอีกครั้ง ในภาคนี้เรื่องราวจะไปโฟกัสที่ตัวพี่ชายของเขา พี่ชายที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อนเลยในภาค 1 2 3 เหมือนถูกยัดเข้ามา คือมันดูยัดเยียดหน่อยแหละ แต่ภาพรวม มันทำออกมาได้ดีครับ เกมเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของพี่ชาย ความสัมพันธ์กับตัวนางเอก ความสัมพันธ์กับเพื่อนตัวละครอื่นๆในเรื่อง แล้วก็จบได้สวยงามมากๆ เรียกว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกม ที่ถ้าเกิดมีเพลย์4ต้องหยิบมาเล่นครับผม อีกเกมคือ Dark Souls ภาคที่ 3 ต้องบอกครับว่า Dark Souls ภาคที่ 3 เป็นเกมเดียวใน list นี้ ที่ผมเล่นแล้วไม่รู้เนื้อเรื่อง คือถ้าเกิดไม่ไปดู YouTube ช่องอื่นคงจับแพะชนแกะกันไม่ค่อยถูก แต่นั้นมันก็เป็นจุดเด่นของเกมเกมนี้แหละครับ เกมไม่ได้บอกเรื่องราวเราตรงๆ แต่จุดขายของเกมมันไม่ใช่เนื้อเรื่องครับ หรือว่าใช่ไม่รู้แหละ แต่สำหรับผมผมมองว่าเกมนี้เนี่ยจุดขายมันคือการเรียนรู้ครับ การก้าวข้ามอุปสรรคความยากลำบากต่างๆ ทุกครั้งที่เราก้าวพลาด เราโดนฆ่า เราจะได้รู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง และในการเล่นครั้งต่อไป เราจะไปได้ไกลขึ้น ต่อสู้บอสได้นานขึ้น ไม่โดนกับดักดักควาย หรือคำหลอกตามพื้นของผู้เล่นอื่น ว่ามีสมบัติอยู่ตรงนี้ลองโดดดู ซึ่งถึงเกมมันจะสอนเราแบบอ้อมๆ แต่มันก็เอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้ครับ เอาละครับ เลิกเลี่ยนแป๊บหนึ่งกลับมาต่อกันกับ BioShock Infinite ซีรีส์ BioShock เนี่ย เป็นเกมแนว FPS เดินหน้าลุย ที่ต้องบอกว่าเรื่องราวในภาพรวมของซีรีส์ทำออกมาได้ดีมากๆ ในภาคนี้ภาคที่ 3 ของ BioShock BioShock Infinite มันเป็นเรื่องราวของบุ๊กเกอร์เดเวตชายที่มีปัญหาทั้งติดเหล้าติดการพนันแล้วก็หนี้ท่วมตัว เขาได้รับว่าจ้างให้มาลักพาตัวอลิซาเบธเด็กสาวที่ดูเหมือนจะเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่ง จากมหานครลอยฟ้าโคลัมเบีย และระหว่างการเดินทางของทั้งสองคนเนี่ย มันมีอะไรน่าประทับใจเยอะแยะมากมายครับ ทั้งงาน art ของตัวเกม gameplay สุดมัน และที่เด่นที่สุดคือการเล่าเรื่อง เกมเนี่ย เล่าเรื่องการเดินทางข้ามเวลาข้ามมิติ พูดเกี่ยวกับไทม์ไลน์และ Butterfly Effect อะไรแบบนี้ แล้วมันทำออกมาได้ดีมากๆ เนื้อเรื่องเสริมของเกมนี้เนี่ย ก็ผูกเรื่องให้ตัวละครเอกของเราบุ๊กเกอร์เดเวตและอลิซาเบธเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับมหานครใต้น้ำแรปเจอร์ และเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้นในภาคหนึ่ง แล้วมันก็จบได้สวยงามมากครับ เอาเป็นว่าใครเคยเล่นภาค1ภาค 2 มาแล้วยังไม่ได้เล่นภาค 3 ต้องรีบเล่นเลยครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยสัมผัสกับซีรีส์นี้ก็แนะนำให้ลองครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ขอจบที่ตรงนี้ครับ อันที่จริงเกมที่ผมเอามาเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีภาคต่อหรือภาคใหม่ๆเลยนะครับ เพียงแต่มันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันเปิดปมและปิดเนื้อเรื่องที่ปูมาได้โอเค เป็นเกมที่สามารถปิดตำนานของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แล้วคุณล่ะครับ มีเกมไหนบ้างนอกจากเกมพวกนี้ ที่เล่นแล้วรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจไม่ค้างคารู้สึกว่ามันจบดีจังเลย ของโคตรดีอยากบอกต่อ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม mheegamer ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ